แกงเปิดหน่อไม้ครับผม คนอีสานมาเราทำครับอุดหนุนเขานะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมมาทานข้าวด้วยกันครับ ลองก่อนนะครับผมรสชาติเป็นยังไง อืมอร่อยอร่อยอร่อย <laughs> อร่อยครับ ขอบคุณทุกมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะ อร่อยครับผมอร่อย กระบอก ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยว อร่อยครับผมอร่อย กระบอกขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมมาทานข้าวด้วยกันครับ ลองก่อนนะครับผมรสชาติเป็นยังไง อืมไปลง อืม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มากินด้วยกันนะครับมากินด้วยกันนะครับหิวหิว อืม อืม อร่อยครับอร่อย ผม นี่ก็ผักบุ้งครับผักบุ้งที่เก็บมานะครับผม อันนี้ก็ ปลาร้าครับปลาร้ามาละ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  มาละมาละนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับดิสวัสดีครับดิ มะเขือครับมะเขือ
အဲမလာကောလေးနေလူလေ မလာကောနေလူ
สวัสดีครับมากินข้าวกับผมไหมครับผม อืมอืม อืม อืม สวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้มาทานข้าวกันนะครับผม นี่น้องหล่อได้เก่งเปิดมานะครับผมซื้อนะครับอ่านซื้อก่อนนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้มาทานข้าวกันนะครับผม นี่น้องหล่อได้เก่งเปิดมานะครับผมซื้อนะครับอ่านซื้อก่อนนะครับผม
What what အဲမလာကိုလေးနေလူလေ မလာကိုနေလူ
ครับ ชีวิตประจำวันครับชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันครับผมดูลูกชายครับผม ลองมาดูมันกินข้าวครับ เห็นไหมลูกเห็นก็ลองไหมลูก ของโปรดเลยนะครับปลาร้าน้องหล่อนะครับผมแล้วก็ ตัวพูมะเขือสด แล้วก็ มะระมะระครับมะระครับ ชีวิตประจำวันครับชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันครับผมดูลูกชายครับผม อืม อืม อร่อยครับอร่อย อืม อืม อร่อยครับอร่อย แล้วนี่ครับถั่วลื่นตะลื่นตะลื่นนะครับผมขอบคุณมากมากเลยนะครับผม แล้วก็ถั่วพูนะครับถั่วพูเนาะ นี่ครับผมทานสดนะครับทานสดเนาะ อร่อยครับผมอร่อย กระรอก
What what
มากินด้วยกันนะครับมากินด้วยกันนะครับหิวหิว งามลูก กระรอกกระรอกกระรอก สวัสดีครับอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับดิสวัสดีครับดิ ขอบคุณมากๆครับนี่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวมาเก็บทานข้าวด้วยกันเนาะ ขอบคุณมากๆครับ มากินด้วยกันนะครับมากินด้วยกันนะครับหิวหิว สวัสดีครับมากินข้าวกับผมไหมครับผม อืมอืม อืม อืม เดี๋ยวบอกกินไม่พูดไม่จาเลยเนาะ อืม นี่นะครับผม อืม อืม อร่อยครับอร่อย อร่อยครับผมอร่อย กระบอก ขอบคุณมากๆครับนี่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวมาเก็บทานข้าวด้วยกันเนาะ ขอบคุณมากๆครับ
အဲမလာကောလေးနေလူလေ မလာကောနေလူ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยว อืมอร่อยอร่อยอร่อย <laughs> อร่อยครับ ขอบคุณทุกมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะ ครับ
အဲမလာကိုလေးနေလူလေးမလာကိုနေလူ
อืมไปลง อืม เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ลองมาดูน้องกินข้าวครับ <laughs> อืม เห็นไหมลูกเห็นก็ลองไหมลูก มาละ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  มาละมาละนะครับผมผมทานข้าวต่อครับผม สวัสดีครับอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับดิสวัสดีครับดิ ครับ ชีวิตประจำวันครับชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันครับผมดูลูกชายครับผม อร่อยครับผมอร่อย กระบอกนะนี่ครับถั่วลื่นตะลื่นตะลื่นนะครับผมขอบคุณมากมากเลยนะครับผม แล้วก็ถั่วพูนะครับถั่วพูเนาะ นี่ผมทานสดนะครับทานสดเนาะ อร่อยครับผมอร่อย